สวัสดีนะครับนักเรียนนะครับ วันนี้ครูแบงค์จะมาทบทวนนะครับหรมแล้วก็ครนนะครับ ก่อนที่นักเรียนนะครับ จะสอบเก็บคะแนนนะครับ การหาหรมนะครับอ่าครูแบงค์จะทบทวนหาหรมนะครับ เพราะว่าที่สอนไปนะครับมีเยอะใช่ไหมครับ หลายวิธีมากเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูสรุปนะครับครูแบงค์จะสรุปสั้นๆนะครับ ให้นักเรียนดูนะครับ การหาหรมนะครับวิธีแรกที่ครูแบงค์ทำให้ดูก็คือการแยกตัวประกอบนะครับการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบนะครับ อย่างเช่นหกเนี่ยใช่ไหมครับหกอะไรอะไรคูณกันได้หกบ้างครับ มีบางคนอาจจะตอบว่าหกกับหนึ่งใช่ไหมครับอ่าหกกับหนึ่งอ่าหกกับหนึ่งหกไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับอ่าบางคนตอบว่าสองอ่ากับสามอ่าพอสองกับสามเช็คก่อนนะครับสองกับสามคูณกันได้หกไหมครับหก สองเป็นจำนวนเฉพาะไหมครับอ่าสองเป็นจำนวนเฉพาะไหมครับจำนวนเฉพาะก็คือตัวมันเองใช่ไหมครับที่หารได้กับเลขหนึ่งใช่ไหมครับแต่ทำไมหนึ่งไม่ใช่หนึ่งมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับจำนวนเฉพาะต้องมีสองตัวนะครับที่หารมาได้ก็คือสองกับหนึ่งใช่ไหมครับตัวมันเองนะครับอ่าตัวมันเองในที่นี้ก็คือสองนะครับกับหนึ่งต่อมานะครับมาดูเลขสามครับสามก็มีตัวมันเองครับก็คือเลขสามกับเลขหนึ่งนะครับก็คือจำนวนเฉพาะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยครูแบงค์แยกถูกแล้วก็คือสองคูณกับสามได้หก สองก็เป็นจำนวนเฉพาะสามก็เป็นจำนวนเฉพาะนะครับวิธีแรกก็คือแยกตัวประกอบนะครับ ต่อมานะครับ ทีนี้เรามาดูอีกนะครับเก้านะครับอะไรคูณกันได้เก้าบ้างสามคูณกับสามใช่ไหมครับอ่าสามคูณกับสาม สามเป็นจำนวนเฉพาะสามตัวนี้ก็เป็นจำนวนเฉพาะครับจับคูณกันก็ได้เก้าอ่าแสดงว่าเราทำถูกแล้วแต่ตอนนี้เราอยู่ในขั้นที่แยกตัวประกอบอ่าเราแยกเสร็จแล้วหกก็แยกได้สองคูณกับสามใช่ไหมครับเก้าก็แยกได้สามคูณกับสามต่อมาเราจะมาหาหอรมนะครับหอรมหอรมของหกและเก้าอ่าหอรมของหกและเก้านะครับหอรมของเราต้องบอกเลยครับว่าของเลขอะไรครับหกกับเก้าใช่ไหมครับหกกับเก้าคือคือคืออะไรนะครับตัวไหนที่มันซ้ำกันครับอ่าตัวไหนที่มันซ้ำกันอย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมครับมันซ้ำกันครูแบงค์ทำเป็นสีแดงไว้นะครับอ่ากับตัวนี้มันซ้ำกันนะครับเป็นสีแดงไว้เห็นไหมครับเอาตัวที่ซ้ำกันมานะครับเอาตัวที่ซ้ำกันมานะครับในที่นี้มันซ้ำกันก็คือเลขสามนะครับซ้ำกันเอามากี่ตัวล่ะครูแบงค์ก็เอามาหนึ่งตัวครับอ่าซ้ำกันก็คือเลขสามครับเพราะฉะนั้นข้อนี้หรมของหกและเก้าก็คือสามใช่ไหมครับคือสามแต่ข้อนี้มันมีบางกรณีใช่ไหมครับที่มันซ้ำกันสองตัวอ่านี่ครูแบงค์ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเพิ่มอย่างเช่นมันซ้ำกันอย่างนี้ล่ะครูแบงค์ซ้ำกัน อ่ามันซ้ำกันอย่างนี้อ่า เห็นไหมครับสมมุติถ้าเกิดมันซ้ำกันเพิ่มอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันซ้ำกันเพิ่มอย่างนี้นะนักเรียนหอรมอนักเรียนก็เอามามาคูณกันด้วยนะครับเห็นไหมครับเอาสามกับห้าที่มันซ้ำกันมาคูณกันด้วยเข้าใจไหมครับก็จะตอบ สิบห้าใช่ไหมครับอ่าสิบห้าแต่ในข้อนี้มันไม่ใช่นะครับข้อนี้มันไม่ใช่ครูแบงค์ขอลบก่อนอ่าลบก่อนมันซ้ำกันแค่ตัวเดียวครับมันไม่รู้จะคูณกับใครครับก็ตอบเลยครับสามนะครับ ต่อมา อันนี้หอรมอนะครับต่อมามาดูคอรนออ่าคอรนอคอรนอ คอรนอครูแบงค์ก็ใช้วิธีเดียวกันนี่แหละอ่าเอาวิธีเดียวเอาวิธีแยกตัวประกอบก่อนนะครับ คอรนอนะครับ อ่าคอรนอคือ อะไรคูณกันได้หกบ้างครับสองกับสามอ่าเช็คครับว่าสองคูณสามได้หกไหมต่อไปอะไรคูณกันได้เก้าบ้างก็ เท่าไหร่ครับ สามกับสามได้เก้าต่อมามาหาคอรนอของ หกและเก้านะครับอ่าก็พิมพ์ไปครับคอรนอ ของหกและเก้าใช่ไหมครับคอรนอของหกและเก้าคือ อ่าคอรนอนี้จะจะแตกต่างกับเพื่อนแล้วใช่ไหมครับอ่า อย่างเช่นตัวที่ซ้ำกันก่อนนักเรียนต้องเอามาก่อนครับคู่ไหนที่มันซ้ำกันเนี่ยเยอะที่สุดเนี่ยเอามาก่อนในที่นี้คือเป็นเลขสามใช่ไหมครับนักเรียนก็เอาเลขสามมาก่อน อ่าเลขสามคือตัวนี้ครูแบงค์เปลี่ยนสีให้เป็นสีแดงเหมือนกันนี้ ต่อมาเนี่ยเห็นไหมครับครูแบงค์เปลี่ยนสีใหม่นะเป็นสี อ่าเป็นสีเขียวอ่าเป็นสีเขียวเห็นไหมครับต่อมาสามตัวต่อมาครับครูแบงค์ก็เอามาด้วยเห็นไหมครับสามตัวต่อมาเนี่ย คอรนอเอามาหมดเลยเข้าใจไหมครับสามตัวต่อมาก็เอามาด้วยอ่าสามตัวนี้เป็นสีเขียวนะสามสีเขียวแล้วก็เลขสองตัวนี้ครับเลขสองสีเขียวอ่าเลขสองสีเขียวก็เอามาด้วยเห็นไหมครับ คอรนอจะเอามาหมดเลยเลขสามซ้ำกันเนี่ยเอามาตัวเดียว สีแดงนะครับซ้ำกันมาตัวเดียวต่อมาเลขสามตัวต่อมาครับสีเขียวมันไม่มีคู่แล้วก็ไม่มีคู่ก็เอามาด้วยครับอ่ามันเหงาครับมันเหงาเอามาด้วยต่อมาเลขสองไม่มีคู่อีกก็เอามาด้วยครับอ่ามันเหงานะครับเอามาด้วยนะครับ คราวนี้ครับจับสามตัวคูณกันครับ สาม สามเป็นเก้า เก้า สองเท่าไหร่ครับสิบแปดอ่าเพราะฉะนั้นคอรนอของหกและเก้าก็คือสิบแปดนะครับเห็นไหมครับจุดที่มันต่างระหว่างหอรมอและคอรนอนะครับตอนนี้ครูแบงค์สอนนักเรียนวิเคราะห์แล้วนะครับอ่าวิเคราะห์แล้วเตลิด การคิดแล้วนะครับก็คือวิเคราะห์แล้วจุดที่สังเกตนักเรียนเห็นไหมครับหอรมอเอาแค่ตัวซ้ำกันมาใช่ไหมครับตัวเดียว แต่คอรนอครับตัวซ้ำกันก็เอามาด้วยแล้วก็ตัวที่เหลือด้วยเห็นไหมครับตัวที่เหลือเอามาด้วยเอามาทำอะไรครับเอามาคูณกันครับทั้งหมดเลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวครูแบงค์จะพาไปวิธีต่อไปนะครับ